สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ยังไงคะมาพบกับพวกเรา
เลค่ะ ชื่อเลนะคะ
<laughs> ชื่อแอมนะคะ
เออ คือเราสองคนอ่ะ ตอนเนี้ยอยู่ๆก็ผุดโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมา คือเราอยากจะทำพอดแคสต์ใช่ไหม
อ่า ใช่ก็คือแบบ
เออ เรา
คุยกันประมาณช่วง 2 ทุ่มอะเนาะตอนนี้ก็คือตั้งใจจะอัดตั้งแต่ประมาณ 4 ทุ่มจนถึงตอนนี้หาวิธีได้ก็คือเที่ยงคืนได้อัดสักทีนะคะ
เออ
เออ
เออ ในที่สุดอะเนาะ เราก็อยากจะพูดในสิ่งที่เราสนใจก็เลยคิดที่จะทำ
อืม
channel ขึ้นมา
ใช่ แล้วก็
channel เรา
channel นี้ก็คืออย่าง cool มากๆแบบสุดเท่ใครได้ยินแล้วต้องแบบจำอะจำอะชื่อ channel ชื่อว่าอะไรพี่เนยว่าไป
เออ channel เราก็ชื่อว่า S-ROLOC
Slow Lock Slow Lock ทำไมต้อง Slow Lock เออทำไมต้อง
S-ROLOC เออ
Slow Lock
S-ROLOC มาจากคำว่า color ที่เอามากลับด้านกัน ก็คือจะเป็น S L O C O เอ๊ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ดิ
ไม่ใช่
L O C
เอาใหม่ย้ำใหม่ย้ำใหม่ก็คือจะเป็น Slow Lock นะคือจะเป็น SROLOC
อ๋อเหรอ
เออใช่สลับไงก็คือจะเป็นคำว่า
เออวะ
color ถ้าเกิดสลับ
อ่ะเออใช่
ก็จะเป็น color เติม
ใช่
S
ใช
ก็คือ่แบบ
ที่มันมาจากคำว่า
คูล
color อ่ะ คือเราอ่ะรู้สึกว่าทุกเรื่องมันจะมีสองด้านเสมอ มันจะมีด้านมืดกับด้านสว่าง มันก็คือสีถูกปะ
มันก็คือแบบเฉดสีซึ่งแบบ color ก็คือนิยามแบบเฉดสีได้หลายเฉดสีมันก็คือเหมือนแบบสามารถอธิบายสิ่งต่างๆที่เราจะมาพูดเอามาเล่าให้ฟังได้ทุกอย่างเนาะโหโคตรเท่อะก็คือแบบ
เออ ใช่ ใช่ อืม อืม เออเท่จริง
เนี่ยหลังจากเนี้ยไปบอกใครว่าแบบฟังเรื่องนี้มาจากไหนก็บอกอะไรว่าฟังจาก Slow Lock นี
S-ROLOC
่ เออ ก็คือแบบเราคิดว่าแบบพอดแคสต์มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบมันน่าลองทำแล้วมันก็คือพวกเราสองคนอะฟังกันอยู่แล้วด้วยเนาะใช่ไหม
อืม แล้วเราสองคนก็เป็นคนที่พูดมากอยู่แล้วด้วย
ใช่แหม
เออแล้ว <laughs> แล้วคือถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องอะไรที่แบบเรารู้ว่าเราก็อยากจะเล่าให้คนอื่นฟังอะในเวของเรา
ไม่คือ ใช่ ใช่
เออ
เออใช่มันเป็นเรื่องที่แบบคือเราอยากจะทำเป็นเหมือนแบบอยากให้เข้ามาคุยเข้ามารู้จักด้วยกันมากกว่าแบบว่าอยากให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในแบบคืออาจจะไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียวถ้าเกิดแบบในอนาคตเขาอาจจะอยากจะแบบเฮ้ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Slow Lock เฮ้ยมันก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะพี่เดชใช่ปะเออ
เออ
อะไรก็เป็นไปได้
เพราะว่าในช่องเราอ่ะมันจะแบ่งเป็นอีกหลายหัวข้อที่เราสนใจแล้วเราจะเอามาพูดกัน
อืม เออก็คือ
เออถ้าเกิดใครสนใจเรื่องไหนก็อยากให้มาจอยกันในเรื่องนั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
มาจอยกัน
เออมาจอย together
เออ เออก็คือเราจะมาพูดให้ฟังว่า Slow Log ที่เราคิดเนี่ย part ที่แบ่งออกมาเนี่ยหัวข้อที่แบ่งออกมามันจะมีอะไรบ้างก็คือตอนนี้เราจะมี3 part หลักๆที่เรามีความสนใจที่เหมือนกันคือแอมกับพี่เลเนี่ย
อือฮะใช่
คิดว่าเป็นเรื่องที่แบบเฮ้ยเราน่าจะคุยสนุกเราน่าจะคุยได้แล้วก็อยากให้เล่าอยากให้แบบ ทุกคนได้ฟัง ก็คือ part แรกก็คือคุยเพลงใช่ไหม ก็คือพูดเกี่ยวกับ
อืมเราจะคุยเรื่องเพลง เออเพราะว่าเราเป็นคนชอบฟังเพลงกันเนาะ
ใช่ก็คือแบบ
เออแล้วเราก็เชื่อว่าหลายคนอ่ะชอบฟังเพลงแต่เราอยากจะยกเพลงที่เราสนใจในตอนนั้นอะมาพูดคุยกันอาจจะพูดถึงประวัติของศิลปินเรื่องราวของเพลงอะไรมันเป็นยังไงก็คือเอามาคุยกัน
ใช่ ใช่
คุยเพลง
คุยเพลงค่ะ
อืม
part แรกของเราผ่านไป part ที่สองก็จะเป็นคุยหนัง
เออจริงๆเราสโคปมันไม่ได้
คุยหนัง
คุมเฉพาะแค่หนังนะอาจจะเป็นซีรีส์เป็นการ์ตูนเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 เป็นแบบอนิเมะก็ได้เนาะเดี๋ยวนี้เขาก็แบบฮิตอนิเมะกันนะคะตอนนี้ก็คือพี่เลก็คือ่เรากำลังอินอะไรนะไฮคิวไฮคิวค่ะ
ใช่ใช่ เออ ใช โอ้ข้างอนิเมะหลายเรื่องมากๆคืออยากพูดอ่ะ
เออ
อยากแบบ อยากพูดอยากคุยกับคนอื่นในเรื่องที่เราสนใจอ่ะเออ
เออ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 
ในช่วงที่เราออกไปเจอใครไม่ได้นึกออกปะมันอัดอั้นมากอ่ะ
ใช่ จริงโควิดแม่งแบบ
เออ
ไม่หายสักทีนะคะไม่ไหว
ใช่ค่ะ
ยาวนานเหลือเกินจนเราต้องมาเป็นมี
อืม
Slow Log ออกมาให้ทุกคนคลายเครียดกัน คลายเครียดหรือเครียดกว่าเดิม
ใช่ มันก็คือใครเครียดตัวเองนะไม่ได้ใครเครียดคนฟัง
เออ เออ ใช่ใช่ โอเคก็คือ part หนึ่งก็คือคุยเพลงใช่ part สองก็คือคุยหนังคุยซีรีส์คุยแบบเกี่ยวกับ
อืม
เรื่องราวต่างๆที่เป็นภาพอะเนาะ
อืมอืมอืม
อันสุดท้ายที่เราคิดกันไว้แล้วเราก็มีความชอบเหมือนกันก็คือเรื่องคุยผีคุยแบบ
เออ
เรื่องราว scary creepy ต่างๆที่แบบมีที่ได้ฟังหรือที่ได้เจอมา แล้วแบบเฮ้ยแม่งอันนี้แม่งแบบน่าสนใจ แล้วก็จะมาคุยกัน
อืม
ใน part สุดท้าย
ใช่ใช่
ใน Slow Log
อาจจะเป็นเรื่องราวของแบบ เป็นเรื่องราวของแบบเรื่องผีเรื่องของ คดีต่างๆหรือว่าฆาตก่รอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ใช ฆาตกรต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ชอบมาก
เป็นเรื่องของ เรื่องที่มันแบบใช่ creepy scary เราก็อยากจะคุยเรื่องนี้ด้วยคือเราอ่ะเพิ่งรู้เลยว่าเราอ่ะชอบเรื่องนี้แล้วแอมก็ชอบเรื่องนี้ด้วย
จริง ใช่ถ้าเกิด เชดใช่เลยค่ะ
ใช่คือ เพิ่งรู้วันนี้เลยก็เลยแบบเฮ้ย เอามาคุยกันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
เฮ้ยแม่งได้เลยอ่ะ ใช่คือนี่ชอบมากจะชอบฟังแบบว่า คือชอบฟังแบบเรื่องคดีฆาตกรต่อเนื่องเว้ยคือเหมือนแบบ
อ่าฮะ
คือผีอ่ะเราก็ชอบเขาชอบดูชอบฟังชอบแบบเอ้ยล่าท้าผีแบบดูอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบแต่เราจะชอบคดีพวกคดีฆาตกรรมมากกว่าเพราะว่าเหมือนมันมีที่มาที่ไปแล้วมันแบบเห็นแบบได้จริงๆว่าเอ้ยคนนี้แม่งมีตัวตนจริงแล้วอ่ะเขาทำยังไงเราแบบแอบพูดแล้วแอบโรคจิตหน่อยๆก็คือเหมือนแบบเราอ่ะชอบดูแบบ ชอบฟังแบบขั้นตอนว่าเขาคิดยังไงแล้วเขาทำยังไงกับแบบกับเหยื่อ
อ่าฮะ
แล้วก็เหมือนแบบประมาณว่า
อืม
แล้วทำไมเขาถึงต้องเป็นแบบนี้คือแบบส่วนใหญ่ก็จะแบบ เขาอาจจะมีประวัติที่แบบเคยถูกทำร้ายมาหรือว่า ตอนเด็กๆเขามีแบบเรื่องราวอะไรครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ
ซึ่ง
อยากรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของ
ใช่
เหตุการณ์นั้นๆน่ะ
ใช่
เออ
ใช่ก็คือแบบเฮ้ยมาคุยกันมาแบบมาแชร์กันถ้ามีเรื่องราวแบบเฮ้ยแม่งอย่างนี้มันต้องรู้ต้องฟัง
ใช่ อืม
อะไรอย่างนี้
อืม
อันนี้ก็คือเป็นแบบตอนแรกที่แนะนำตัวพวกเรานะคะพี่เลแล้วก็แอมนะคะในสโลล็อก
ค่ะ ก็จะมีเลแอมแอมเลค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัว เยอะแยะมากมายเหงาเหงาไม่เหงาหรอกพวกเราก็คุยกันจนแน่นแน่นคุยกันไม่ทันอยู่แล้ว
<chuckles> เออ <chuckles>
จริง <coughs> ไอ
อ๋อ
เดี๋ยวตัดออก
เดดแอร์
ไม่ก็คือจริงๆแล้วอยากคือหลังจากที่ใครมีโอกาสหลงเข้ามาฟังตอนนี้ตอนแรกของเราอ่ะ ก็ถ้าเกิดอยากจะแบบเฮ้ยพอรู้หัวข้อ3ข้อของเราแล้วอ่ะแล้วอยากจะฟังแบบเรื่องไหนอ่ะ เป็นพิเศษหรือเปล่าเฮ้ยก็แบบ บอกมาได้เลย
มองทางไหนอะ
เนาะ <coughs> ก็เอาจริงป่ะคนที่ฟัง EP แรกของเรามันก็หนีไม่พ้นเพื่อนๆเราหรอกเอาจริง
<chuckles>
จริง
ใช่ใช่ใช่
ก็บอกมาเลยถ้าเกิดแบบว่าแบบเฮ้ย เป็นผู้หวังดีนะฟัง EP แรกแล้วเราก็แชร์ให้คนอื่นๆที่แบบไม่ใช่เพื่อนเราอ่ะเฮ้ยแล้วแบบ อยากฟังเรื่องเราอย่างนี้เฮ้ยอย่างนี้แม่งรุ่งว่ะอย่างนี้อยากฟังว่ะอย่างเงี้ยก็บอกกันมาได้
เออ เออ
แต่ว่าเราจะอุบอิบว่า
ใช่ค่ะ
EP แรกของเราหลังจากนี้เนี่ยเรามีคิดกันไว้แล้วแหละฮะ
ถูกต้องเออเราทำการบ้านเร็วมากอ่ะ
คิดกันไวมาก ใช่
อืม
ก็คือแบบเรื่องงานอะเรื่องเรียนอะ ตั้งใจแบบนี้ไหมไม่
ไม่
อันนี้คือ
<chuckles>
สโลหลักล้วนๆก็คือแบบไฟมันมาว่า
คือมันมาเร็วมากเว้ยมันแบบ
จริง
ไอเดียมันแบบบึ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 บเข้ามาแล้วเราก็รู้สึกร้อนเครื่องมันร้อน
มันแบบ ใช่เครื่องร้อนมากเลยเครื่องโทรศัพท์เนี่ยร้อนมากเลย แซว นั่นแหละเราก็จะแบบ อุบอิบไว้ว่า ตอนแรกของเราเนี่ยน่าสนใจมากแล้วก็ ใครเรียกว่า ใบ้หน่อยว่าใครที่ชอบฟังเพลงอ่ะ น่าจะต้องแบบ วงการเกาหลีได้ไหมวะ
อ่าฮะ
บอกเยอะไปแล้วปะวะ
จริงๆแล้วอ่ะสำหรับคนที่แบบ อาจจะยังไม่เคยฟังเราก็อยากจะแนะนำให้ฟัง EP
ใช
ที่มันจะเกิ่ดขึ้นเป็น EP แรกของเรา อยากจะแนะนำเพลงที่เราสนใจอะไรอย่างนี้แล้วก็มาคุยกันเผื่อคุณจะได้เจอแบบ
ใช่ จริง
เพลงที่คุณชอบแบบใหม่หรือว่าศิลปินคนใหม่ที่คุณไม่เคยฟังมาก่อนอะไรอย่างนี้
ใช่
อันนี้คือจุดประสงค์ของเราเลยเออ
จริงค่ะ
ก็คือป้ายยาถูกไหมก็ถูก
ใช่บอกเลยว่าเราก็โดนป้ายยาจากพี่เลเหมือนกัน ที่นั่นแหละเดี๋ยวค่อยเจอกันใน
เออ
EP ที่1ของเราว่ายังไง เนาะ
โอเค
ค่ะโอเคก็
ใช่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วย ติดตาม EP แรกของเราฝากช่อง
ฝากช่องเราด้วยค่ะ
S-ROLOC ของเราด้วยนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้
ฝากด้วยค่ะ
บ๊ายบายเจอกันนะ
ไปก่อนเจอกันเร็วๆนี้ EP 1เจอกันแน่
EP 1เจอกันแน่จ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย